ทำไมสมัยนี้ไปสมัครงานมีแค่ผลคะแนนสอบ TOEIC อย่างเดียวถึงไม่พอ เดี๋ยววันนี้ครูพี่ธามาอธิบายให้ฟังครับ 大家好สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับครูพี่ฑาม Chinesejibjib ครับ และวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์รอบรู้ HSK กับครูพี่ฑามนั่นเองครับ ซึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยครูพี่ฑามจะมาอธิบายนะครับถึงรายละเอียดต่างๆ และปัญหาต่างๆ ในการสอบ HSK นั่นเองครับ และวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน EP ที่ 1 นั่นเองทุกคน และ EP ที่ 1 ในวันนี้เนี่ยเรื่องที่เราจะมาคุยกันนั่นคือเรื่องของนะครับทำไมถึงไปสมัครงานในสมัยนี้เนี่ยเรามีแค่ผลสอบ TOEIC อย่างเดียวถึงไม่พอ และนี่คือ 5 สาเหตุนะครับที่เราเนี่ยควรที่จะมีผลสอบ HSK นะครับติดไปด้วยเวลาไปสมัครงานหรือไปสัมภาษณ์งานนั่นเอง เป็นเรื่องที่สำคัญมากทุกคนสำหรับเด็กที่เพิ่งจบใหม่นะครับ หรือคนที่ทำงานอยู่แล้วแล้วอยากจะเปลี่ยนงานนะครับ เวลาเรามีแค่ผลสอบ TOEIC อย่างเดียวเนี่ยมันเพราะอะไรนะครับถึงเหมือนว่าจะไม่พอแล้วในยุคแบบนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า เพราะอะไรกันแน่นะครับ และตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปคุยในหัวข้อของเราในวันนี้กันเนี่ย ตอนนี้ครูพี่ฑามได้เปิดกลุ่มทั้งหมด 4 กลุ่มนะครับใน Facebook กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนใด ๆ เลยนะครับ สามารถเข้ากลุ่มนี้ได้เลย ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีชื่อว่าพูดภาษาจีนได้ภายใน 20 วันนั่นเองครับ ในกลุ่มนี้ครูพี่ฑามจะมาอัปเดตคลิปสอนภาษาจีน ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ไปจนถึงบทสนทนาที่ใช้คุยกันในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ รับรองเลยว่าใครที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยสามารถพูดภาษาจีนได้แน่นอนนะครับ และอีก 3 กลุ่มที่เหลือนะครับสำหรับใครที่มีพื้นฐานแล้ว อยากจะไปสอบ HSK ระดับ 3 4 และ 5 นะครับ ใน 3 กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ครูพี่ฑามจะมาตะลุยข้อสอบ และสอนเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆนะครับที่ใช้ในการสอบ HSK นั่นเอง เป็นอีก 3 กลุ่มที่เป็นกลุ่มฟรีเหมือนกันนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็สแกน QR code ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์นะครับ พิมพ์มาที่แอดนะครับ KRUPTIME แล้วกดแอดมาเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะครับ และลิงก์ในการเข้ากลุ่ม Facebook เนี่ยก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ทุกคนสามารถกดเข้าไปได้เลยนั่นเอง โอเคไหมแล้วไปเจอกันในกลุ่มนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า HSK เนี่ยคืออะไรนะครับ HSK เนี่ยคือการสอบวัดระดับภาษาจีนที่ใช้เป็นสากลนั่นเองนะครับ ซึ่ง HSK เนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมด 6 ระดับนั่นเอง ไล่ระดับความยากขึ้นไปตั้งแต่ระดับ 1 ก็ยากขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงระดับ 6 นั่นเองทุกคน และนะครับใช้ทำอะไรได้บ้าง HSK นะครับจะสามารถใช้ในการขอทุนเพื่อศึกษาต่อที่ประเทศจีน หรือนะครับใช้ในการสมัครงานในองค์กรหรือบริษัทต่างๆ นั่นเองครับ ซึ่งในบริษัทและก็องค์กรต่างๆเนี่ยเวลาเขาเปิดรับสมัครงานนะครับสำหรับพนักงานที่พูดภาษาจีนได้เนี่ยเขามักจะเรียก HSK ที่ระดับ 4 หรือ 5 นะครับขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งระดับ 4 ก็อาจจะเป็นพนักงานโรงแรมทั่วไปหรือว่าเป็นแอร์หรือว่าสจ๊วตนะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน แต่ถ้าระดับ 5 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์กรทั่วๆไปเลยนั่นเองครับ หลังจากที่เรารู้กันแล้วว่า HSK คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของ 5 สาเหตุนะครับที่ทุกคนควรจะมีผลสอบ HSK ติดไปด้วยเวลาไปสมัครงานหรือไปสัมภาษณ์งาน สมัยนี้เนี่ยมีแค่คะแนนสอบ TOEIC อย่างเดียวไม่พอแล้ว เพราะอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับคือในสมัยนี้เนี่ยแทบจะทุกคนเนี่ยเขามักจะสามารถพูดภาษาอังกฤษกันได้แล้วนั่นเอง แล้วส่วนใหญ่นะครับเขาก็มีผลคะแนนสอบ TOEIC กันด้วยทุกคน ทุกคนลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยเราไปสัมภาษณ์งาน แล้วคู่แข่งของเรานะครับเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนแล้ว เขามีผลสอบคะแนน TOEIC เหมือนเราเลย เขาได้คะแนน TOEIC 800 เท่ากับเราเลย แต่เราเนี่ยเป็นเด็กจบใหม่นะครับ หรือเป็นคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในด้านงานที่เรากำลังจะสมัครเนี่ย เราจะทำยังไงทุกคนนะครับ ตัว HR เขาจะเลือกเราหรือเปล่า นะครับ นี่คือคำถามที่อยากจะฝากไปให้ทุกคนคิดนั่นเอง แต่นะครับถ้าสมมติเรามีคะแนนสอบ HSK เราสามารถพูดภาษาจีนได้เนี่ยนะแน่นอนว่าเราจะมีโอกาสในการได้งานงานนั้นมากขึ้นนั่นเอง โอเคไหมทุกคนพอเรามีคะแนนสอบ HSK ปุ๊บ มันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้งานดีๆ มากขึ้นนั่นเองครับ และหัวข้อที่2นะครับคือในเรื่องของตำแหน่งงานนั่นเอง ถ้าวันนี้นะครับเราเป็นเด็กจบใหม่ที่พูดได้แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ แน่นอนว่าตำแหน่งงานเนี่ยมีเยอะไหมก็เยอะนะครับ อย่างเช่นในเว็บ jobsdb.com ที่ครูพี่ธามหยิบมาให้เนี่ยนะครับ งานก็ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเอง แต่คู่แข่งเราก็เยอะตามไปด้วย แต่นะครับถ้าเราสามารถพูดภาษาจีนได้และมีผลคะแนนสอบ HSK บอกเลยว่าตำแหน่งงานในการที่เราจะสามารถเลือกได้เนี่ยที่เราจะสามารถสมัครได้เนี่ยจะมีเยอะมากขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ถ้าสมมติเรามีโอกาสที่จะเลือกงานได้มากขึ้น เราก็มีโอกาสที่จะได้งานดีๆ มากขึ้น ได้งานที่เราสามารถทำงานได้ใกล้ๆกับที่พักเรามากขึ้นนั่นเองถูกไหมทุกคน งานดีชีวิตก็ดีตามไปด้วยนั่นเอง และเรื่องที่3นะครับคือเรื่องของรายได้นั่นเอง มันเป็นเหมือนหัวข้อหลักเลยนะที่เวลาเราเลือกงานสักงานหนึ่งเนี่ยเราก็มักจะเลือกเพราะ ตัวเงินเดือนเป็นหลักถูกไหมทุกคนนะครับอาจจะเป็นหัวข้อหลักของหลายๆคนเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าคนที่สามารถพูดภาษาจีนได้หรือมีผลสอบ HSK เนี่ยนะครับจะสามารถเรียกเงินเดือนได้ดีกว่าคนที่ไม่มีผลสอบแล้วก็พูดภาษาจีนไม่ได้นั่นเองถูกไหมลองคิดภาพตามนะครับถ้าสมมติเนี่ยเราเนี่ยเรียนจบสายอะไรมาดีล่ะสายวิศวะแบบเนี้ยนะครับถ้าสมมติเราเนี่ยเรียนจบมาเหมือนกับเพื่อนๆคนทั่วไปนะครับได้เกียรตินิยมทั่วๆไปเราก็สามารถเรียกเงินเดือนได้แค่ตามเรทนะครับขององค์กรต่างๆซึ่งเรทมันก็ค่อนข้างที่จะ fix ไว้อยู่แล้วกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงเด็กจบใหม่ก็ได้แค่นี้แน่นอนแม้ว่าเราจะได้เกียรตินิยมมาด้วยนะครับก็ไม่ได้หนีกับเพื่อนไปมากนะครับหมายถึงรายได้ของเรานะแต่นะครับลองคิดกลับกันถ้าเราสามารถพูดภาษาจีนได้มีทักษะที่มากกว่าคนอื่นมันก็แน่นอนว่าเราจะสามารถเรียกรายได้นะครับเรียกเงินเดือนที่มากขึ้นได้ด้วยนั่นเองซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเรานะครับสามารถเริ่มต้นการทำงานนะ ที่รายได้สูงๆได้เนี่ยที่เงินเดือนสูงๆได้เนี่ยเวลาเราก้าวไปในตำแหน่งที่ดีกว่าเนี่ยเงินเดือนมันก็มักจะพุ่งพรวดมากกว่าคนทั่วๆไปแน่นอนนะครับหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วนะอยากจะอัพเงินเดือนของตัวเองนะการที่เราพูดภาษาจีนได้แล้วไปเปลี่ยนงานเนี่ยเราอาจจะได้เงินเดือนมากกว่างานที่เราทำอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับมีผลสอบ HSK ด้วยเนาะซึ่งนี่ก็เป็นเหมือนเรื่องหลักเลยนะครับในการทำงานเพราะรายได้นะครับเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับและหัวข้อที่4นั่นคือเรื่องของโอกาสในการก้าวหน้าในการทำงานนะมีมากกว่าคนอื่นมันเพราะอะไรทุกคนนะครับลองคิดภาพตามถ้าสมมตินะครับเราเนี่ยสามารถเข้าไปในบริษัทบริษัทหนึ่งได้แล้วเราเนี่ยก็มักจะก้าวหน้านะครับในการทำงานด้วยการทำผลงานต่างๆออกมาถูกไหมแต่ถ้าเราทำงานในองค์กรที่มีเจ้านายเป็นคนจีนนะครับแล้วเราสามารถพูดภาษาจีนได้ด้วยก็แน่นอนว่าเราจะมีผลงานนะครับที่มากกว่าคนทั่วๆไปแน่นอนโอเคไหมเพราะว่าคนทั่วไปที่เขาพูดได้แค่ภาษาอังกฤษเขาก็จะทำผลงานต่างๆได้แค่ในความสามารถของเขาตามขอบเขตความสามารถของเขานะครับแต่เราพูดภาษาจีนได้ด้วยเราก็สามารถเข้าถึงนายของเราได้มากกว่านะครับแน่นอนว่าชีวิตเราเนี่ยจะสามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่างๆได้มากกว่าคนทั่วไปแน่นอนนะครับยิ่งชีวิตเราก้าวหน้าเร็วเท่าไหร่นะครับเงินเดือนเราก็จะมากขึ้นตามเท่านั้นชีวิตนะครับก็จะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นเท่านั้นนั่นเองโอเคไหม และพูดถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับในวันนี้นั่นคือเรื่องของโอกาสในการตกงานเนี่ยต่ำนั่นเองนะครับในสมัยนี้เนี่ยพนักงานในองค์กรไม่ว่าจะองค์กรใหญ่นะครับองค์กรขนาดกลางหรือบริษัทขนาดเล็กเนี่ย โดนไล่ออกกันเป็นแถวนะทุกคนนะครับตกงานกันเป็นว่าเล่นเลยในยุคโควิดแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรานะครับสามารถพูดภาษาจีนได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรานะครับเป็นเหมือนคีย์ของบริษัทได้มากขึ้นนั่นเองนะครับมีประโยชน์กับองค์กรมากขึ้นก็จะสามารถนะครับลดนะ โอกาสในการที่เราจะถูกไล่ออกได้มากขึ้นนั่นเองโอเคไหมแต่นะครับถ้าสมมุติเรายังตกงานอยู่อีกถูกไล่ออกอยู่อีกนะครับโอกาสที่เราจะสามารถหางานใหม่ได้เนี่ยก็มากกว่าคนทั่วๆไปที่ไม่สามารถพูดภาษาจีนได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามากโอเคไหมทุกคนเพราะเรามีทักษะและมีความสามารถมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากทักษะภาษาจีนนะครับเป็นทักษะที่จะติดตัวเราไปจนเราแก่เฒ่านั่นเองนะมันจะไม่หายไปไหนแน่นอนโอเคไหมทุกคนนะครับ แล้วถ้าสมมติเราอยากจะหางานใหม่เนาะถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วที่เขาพูดได้แค่ภาษาอังกฤษเนี่ยยังไงเรามีโอกาสได้งานมากกว่าพวกเขาแน่นอนนะครับและนี่ก็คือ 5 สาเหตุที่ว่าทำไมทุกคนนะครับควรที่จะมีคะแนนสอบ HSK ติดไปด้วยเวลาไปสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับและก่อนจะจากกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีพื้นฐานภาษาจีนใดๆเลยนะครับตอนนี้ครูพี่ธรรมได้เปิดกลุ่ม Facebook นะครับชื่อกลุ่มว่าพูดภาษาจีนได้ภายใน 20 วันนะครับซึ่งในกลุ่มนี้ครูพี่ธรรมจะมาอัพคลิปสอนภาษาจีนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงบทสนทนาที่ใช้พูดในชีวิตประจำวันแน่นอนว่าใครที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับพูดภาษาจีนได้แน่นอนนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับใครที่มีพื้นฐานอยู่แล้วอยากจะไปสอบ HSK ระดับ 3 4 และ 5 นะครับครูพี่ธามได้เปิดอีก 3 กลุ่มใน Facebook Group นะครับชื่อกลุ่มว่า Hack HSK นั่นเองนะครับมีทั้งหมด 3 กลุ่มซึ่งในกลุ่มนี้ครูพี่ธามจะมาสอนแล้วก็พาตะลุยข้อสอบ HSK นะครับพร้อมกับสอนเรื่องไวยากรณ์และคำศัพท์ต่างๆที่ใช้ในการสอบ HSK กันด้วยนั่นเองสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับสามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่านะครับพิมพ์แอดไลน์แอดไปนะครับที่แอดนะครับตามด้วย KRUPTIME แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวลิงก์ในการเข้ากลุ่ม Facebook เนี่ยจะเด้งขึ้นมาเองถ้าสมมติไม่เด้งนะครับให้พิมพ์บอกครูพี่ถามมานะครับเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะเป็นคนพานะครับเข้ากลุ่มเองโอเคและใครสนใจนะครับไปเจอกันในกลุ่มก่อนจากกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครที่ดูอยู่ใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้กับครูพี่ธามด้วยส่วนใครที่ดูใน Facebook นะครับอย่าลืมกดติดดาวให้ครูพี่ธามด้วยนะครับซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยครูพี่ธามจะอัปเดตคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปฟรีๆดีๆเกี่ยวกับ HSK แบบนี้นะครับและวันนี้เนี่ยครูพี่ธามก็ลาไปก่อนนะครับแล้วคลิปหน้า EP ที่ 2 จะเป็นเรื่องของอะไรนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยใจเจียน